วันที่ 16 นะครับผมของการสร้างบ้านดิน
ตรงกับวันที่ 31 ธันวา 68 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาก่อต่อจากฝั่งนี้ เลยผนัง ได้เลย คาน วงกบหน้าต่าง ทั้ง3บานนะครับฝั่งนี้ เราก็จะมาก่อฝั่งนี้ไปก่อน ก่อตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง ให้มันเลยไปแบบนี้ เห็นไหมให้มันเลยขึ้นไปแล้วผมก็จะเอาฟางมาไว้บนนี้ แล้วก็เอา ไม้แผ่นมาวางทับอีกทีหนึ่ง ก็ให้ไม้แผ่นรับน้ำหนัก แทนคานตัวนี้ คานตัวนี้จะได้รับน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ก็จะก่อไป น่าจะถึงนู่น คิดว่านะครับ จากตรงนี้ไปถึงนู่นใช่ โอเคครับผมอันนี้ก็ มาดู ผมจะถ่ายเป็น time lapse นะครับเพราะว่าจะได้ประหยัดแบตด้วยโทรศัพท์แบตหมด เร็วเหลือเกิน ผมจะพามาดูตรง ข้างบนวงกบสักหน่อยนะ อันนี้ วงกบประตูนะ ผมได้ก่อเลยขึ้นมาแล้ว แล้วผมก็จะตอกตะปูแบบนี้นะครับ ตะปูแบบนี้ ก็ตอกไม่เยอะหรอก แค่ให้มันแน่นๆเฉยๆเพื่อที่จะไว้เกาะ กับ ฟาง ชุบดินของเรา เพราะว่าผมจะเอาคาน นั้นครับวางทับบนนี้ ผมพลาดแล้วเนี่ย เอาอันนี้มา วางก่อนเนี่ย แล้วค่อยเอาออก โอเค พอผมเอาฟางแล้วก็ดินมาโปะนะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วผมก็จะเอา ไม้มาพาด วาง ผมต้องวางกล้องก่อนนะครับ เพราะว่ามันทำงานไม่ถนัดนะ ก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะ ตะปูอยู่ข้างในช่วยยึดเกาะ กับพวกนี้ ผมก็จะเอาไม้มาวาง ไม้ยาวๆนี่แหละ ไม่ตัดละ พอเราวางไม้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แต่มันยังไม่ เต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานทีหลังนะ จะได้ลักษณะนี้ช่วยรับน้ำหนักแทนคานโดยตรงนะครับ เผื่อ มันแอ่นหรือว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เวลามันรับน้ำหนักเยอะๆไม้ ถ้ามันมีอีกอันนึงมาช่วยก็อาจจะดีขึ้น โอเค จะได้ลักษณะนี้ ยังไม่เต็มครับ ค่อยมาเก็บงานนะ พอมันแห้งมันก็จะแข็ง ก็ดูโอเคนะ เป็น ตามองอยู่ <laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก่อได้ 46 ก้อนนะครับ จะก่อช่วงนี้ครับ ให้มันถึง ระดับคานบน ก็ไล่มา ตรงนี้ 46 ก้อนนะครับ ตรงนี้ไม่เต็มนะครับผม เห็นว่าด้านหลัง ด้านล่าง มันไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรครับ แข็งแรง เพราะว่ามันถ่ายน้ำหนักกัน ได้ดีอยู่แล้วนะครับ 46 ก้อนครับผมวันนี้ ไว้พบกัน คลิปต่อไปนะครับ วันนี้รีบด้วย